อันนี้วันที่สาม วันที่สามของน้องๆนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆที่บ้านค่ะ กับกิจกรรมน่ารักน่ารักของน้องๆนะคะ อ่า ทักทายกันหน่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ น้องๆเหล่านี้นะคะ ก็มีกิจกรรมดีๆในช่วงวันปิดเทอมนะคะ โดย คุณพ่อคุณแม่ให้ความใส่ใจกับวิชาศิลปะ คุณครูอดีตเคยสอนวิชาศิลปะมาก่อน ก็เลย นัดหมายกับน้องๆสอนศิลปะในช่วงปิดเทอม แต่ไม่ทุกวันนะคะ ตอนนี้น้องๆก็มาเรียนกัน วาดภาพระบายสีขั้นพื้นฐานนะคะ ผลงานของน้องๆดีมากเลย เอาโชว์งานหน่อยค่ะ อ่า น้องทามโชว์งาน น้องนโม โชว์งาน อ่า ส่วนน้องโอมค่ะ นี่งานของน้องๆเขานะคะ เข้ามาเรียนกับคุณครูครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่นะคะ ส่วนน้อง น้องแพรเรียนครั้งที่สามค่ะ นี่ผลงานของน้องๆนะคะ เรามาติดตามชมผลงานของน้องๆต่อไปนะคะ สอนแค่สามชั่วโมงค่ะ นี่ น้องทามผลงานเป็นยังไงเห็นไหมคะ นี่ ส่วนน้องโอมวันนี้งานก้าวหน้านะคะ เขาเริ่มวาดปลากับวาดคนแล้วค่ะ
คุณครูเสร็จแล้ว
ส่วนน้ำโมนี่กำลังจะปิดงานนะคะกำลังจะเสร็จ น้องพอตเตอร์ก็เช่นกันนะคะ นี่
เฮ้ยอะไรดินสอไฟ เสร็จแล้ว คุณครูเสร็จแล้วครับ
อืมไหนคะไหนดูงานที่เสร็จแล้ว
คุณครูเสร็จแล้วครับ
อืม
ตายแล้วก่อน
อืมของหนูเอาเดี๋ยววาดปลา เก่งเลยค่ะ เก่งเลยค่ะ อันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาเป็นพื้นดินบ้าง พื้นดิน พื้นดินต้องใช้สีอะไรคะ
ว่าตามมีหรือไม่น้ำตาล
อืมเอาเอาสองสีนี้ก็ได้ เอาสีอ่อนกับสีแก่ค่ะ อ่ะน้องแพร น้องแพรถึงไหนแล้วคะ โอเค น้องแพรนี่ตั้งใจมากเลยนะคะ เนี่ย น้องแพร น้องโอมนะคะ น้องโอมตั้งใจไหมคะ น้องโอมยกมือหน่อย น้องโอมยกมือหน่อยค่ะ นี่ เอางานให้ดูหน่อยคะ ตอนนี้งานถึงไหนแล้วคะ นี่ค่ะ ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย นี่ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ก็ทำงานกันแบบสนุกสนุกไปแล้วก็เล่นกันไปด้วยนะคะ เขาเรียกว่าเรียนปนเล่นค่ะ คุณครูก็ต้องเข้าใจนะคะว่าเด็กวัยขนาดนี้เขาจะมุ่งมั่นอย่างเดียวไม่ได้ เขาก็จะต้องมีรีแลกซ์บ้าง คุณครูก็จะให้เขาออกไปพักผ่อนเมื่อเสร็จชิ้นงานแต่ละชิ้นนะคะ บางอย่างเขาก็อยากเล่นก็ต้องอนุโลมกันไปนะคะ
อยากวาดปลาหมึกอ่ะ
ยัง หนูต้องวาดอะไรก่อน แต่ตอนนี้หนูวาดอะไรอยู่คะเนี่ย
วา ดคน
วาดคนเสร็จแล้วสวยด้วยเห็นไหมคะ นี่ น้องโอมเขาจะเร็วกว่าคนอื่นนะคะ
คนหน้าเอียงคนหน้าเอียงมันจะจับอยู่กัน
อืม ส่วนไหนลูกไหนให้คุณครูดูสิ โอ้ ตัวโตดีจังเลย พัตเตอร์จะเสร็จ
ต้องลบหมดเลย ให้สีมันผสมกันใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้ก็เวลาผ่านไปก็ประมาณ
มันเป็นบ้าละ
อ่าสองชั่วโมงครึ่งนะคะ
วัดบ้า
ผลงานที่ออกมาก็อยู่ประมาณนี้ค่ะสองชั่วโมงครึ่ง เราจะพยายามอ่าจำกัดชั่วโมงนะคะ จะทำยังไงก็ได้ จะต้องให้งานเขาออกมาดี แล้วก็ให้เสร็จตามเวลานะคะ ก็ น้องเขาก็มีความรู้สึกว่าจะ ใส่ใจแล้วก็ตั้งอกตั้งใจค่ะแมงกะพรุนตัวนี้นะคะ
ดูปลาหมึกดิ
ถ้าเกิดเรา
คุณครูดูแมงกะพรุนสิ
เราก็ใช้สีอันนี้เป็นหางเนี่ยสีเข้ม
คุณครูดูแมงกะพรุนสิ
นะคะ ใช่ได้จ้ะได้แป๊บนึงอันนี้เป็นสีน้ำตาล
น้ำหมูหนูอยากวาดแมงกะพรุนสองสามสี่ห้าหกฉันได้วาดตัว
นะคะ โอ้ย แมงกะพรุนของหนูเยอะไป เดี๋ยวระบายสีลำบาก
ไม่ปลาระบาย
นะคะ อืม
ไม่ลำบากหรอกวันนี้นะไม่ลำบากหรอก
โอเค อืมโอเค อ่ะหนูอยากได้เยอะๆก็อ่ะแมงกะพรุนตัวนี้ไม่สวยลูกนะคะ
ว้าย
จะทำให้ดู
มันยังไงอะถ้าเหมือนกูพาหมอ
ใช่นี่ทำโค้งๆมานี้ นี่แล้วก็ทำทำสามหางนี้ทำตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้อ่ะ
ต่อไปก็อันนี้ อันนี้แมงกะ
ตรงนี้ก็
คุณครูดูสิแมงกะพรุนหนูเป็นหลายตัวแล้วแสนตัวแล้วมั้งเนี่ย
เอา เอาสีนี้บ้างก็ได้เอาสีนี้เอาสีแดง
หนึ่งตัว
สีแดงเอาสีเดียวเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบหกตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะต้องระบายเดี๋ยวเขาจะต้องระบาย โอ้โห ระบายไหวเหรอคะ
แมง C L
ไหนน้องไหมจะวาดอีกไหมคะ จะต่อไหมคะ พักก่อนใช่ไหมลูก
น้องน้ำยี่สิบหกตัว
อ่ะโอเค ยี่สิบหกตัว อ่ะทีนี้ตรงนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาแยก
แย่
มาแยกนะคะ แยกอันนี้แยกแล้วนะแยกแล้ว
แมงกะพรุนมีไข่ไหม
แยกต้นไม้แล้ว อืม ทีนี้เรามาระบายผม
มันจะมีสาหร่ายมาบัง
ผมทำได้ไหมคะ ระบายทุกคนเลย
สาหร่ายคุณครูหนูขอยังลบหน่อย ยังนะโมขอยังลบหน่อยเอาไป
อันนี้ ไม่ไข่แมงกะพรุน
ไม่อันนี้ยังลบฉัน
เอาไปเจอแล้วครับโอ้
ดู